ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะพบกันหลังฮานอยเนาะค่ะเนาะ เอ่อก็ออกโดนเตือบแล้วค่ะท่านผู้ชมคะแต่ว่าแอดกันเลยมาเช็คมึงก่อนว่าสำนักใดเขาแน่เนาะค่ะเนาะ สำหรับมือนี้ค่ะท่านผู้ชมคะ ตัวเลขแนวทางของ อาจารย์เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะ อาจารย์เซียนหนึ่งเจ็ดเก้ารู้สึกว่าจะเข้า ทั้งสามน้อยนะคะมือนี้ ไผตามอาจารย์เซียนหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้ากับพ่อสิได้ค่าปลาทูพ่อสิได้ค่ากับเขาอยู่ เพราะว่า เออเพิ่นเริ่มเขาที่น้อย พิเศษเนาะค่ะเนาะ พิเศษนี่ค่ะ สองห้าตรงๆพิเศษเนาะค่ะเนาะ เอ่อตัวรูดก็คือสองสองนี่เขาได้ทั้ง สองห้าเทิงศูนย์สองนะคะสองห้ากับศูนย์สอง ส่วนห้าก็จะเป็นสองห้าได้นะคะ ต่อมาออกสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ก็เข้าตรงๆสี่ศูนย์ปกติเข้าตรงๆเนาะค่ะเนาะ สี่รูดสี่ก็ได้อีกนะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนแปดหกไม่ถึงไม่เข้านะคะ ต่อมาสามห้า สามห้า วี ไอ พี เข้าตัวกลับ ให้หาสามออกสามหาเนาะค่ะเนาะสรุปแล้วคือเขา เอ่อสองหา เขาพิเศษ เขาปกติ เขา วี ไอ พี นะคะท่านผู้ชมค่ะ พิเศษปกติ วี ไอ พี ก็ถือว่า โอเคอยู่พอสมควรอยู่เนาะค่ะเนาะ อีกอาจารย์หนึ่งที่บ่เว้าถึงบ่ได้คือของอาจารย์สมยศเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทาง เทิงพบกันหลังฮานอยออกเทิงสิมาลงตัวเลขแนวทางให้ เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าพอเพิ่นส่งมาแล้ว แต่ว่าก็อดบ่ได้ที่จะให้มึงตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศนำเนาะค่ะเนาะ อาจารย์สมยศสองมือแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้อาจารย์สมยศ แตกหกสอง เทิงปกติเทิง วี ไอ พี แล้วก็แตกหนึ่งแปดพร้อม เพิ่นบอกว่าเน้นปกตินะคะก็ออกปกติอีหลีท่านผู้ชมแต่ว่าเตลิดมาเป็น วี ไอ พี น้ำพร้อมนะคะเนาะ มื้อนี้ก็คือกันนะคะ มื้อนี้ก็คือกันตัวรูดตัววิ่งรูดแปด เอ่อวิ่งแปดรูดแปด ก็ได้ทั้งแปดหก รูดสี่ก็ได้ทั้งสี่ศูนย์ แปดแปดอีกค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะอาจารย์บอกว่าให้ระวังแปด เขาความระวาอีหลีหลายท่านหลายคนขัดได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณ อาจารย์สมยศเนาะค่ะเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้ท่านผู้ชมได้มีโชคมีชัยนำกันหลายคนกะ โอนไปแบ่งปันน้ำใจไปบูชาครูให้อาจารย์แล้วเนาะค่ะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆมื้ออื่น เฮากะถาค่อยเอาตัวเลขแนวทางกับอาจารย์มามีโชคมีหมานนำกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศต้องรอเป็นมื้ออื่น เอ่อสิเป็นเช้าสาย บ่ายส่ำใดเดี๋ยวแอดจะเอามาลงให้ท่านผู้ชมรู้จักนำเนาะค่ะเนาะ เอ่อขอ เอ่ออภัยมื้อนี้เพราะว่าแอด อาจจะลงในช่อง ซ่า หรือ อาจจะ ลังอาจารย์ก็ลงในในช่อง YouTube บ่เบิดแต่ว่าลงในกลุ่มเบิดอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะสาเหตุคือแอดไปร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติมื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็เลยต้องขอกราบขอโทษขออภัยทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ที่ เอ่อรอคอยมึงในช่อง YouTube ของเจนางนำโชคนะคะหลายท่านหลายคนก็แอดขอความกรุณา แอดเอ่อ อยากให้ท่านผู้ชม ได้เข้าไปอยู่ในไลน์กลุ่ม ไว้เพื่อป้องกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะมีภารกิจมียากนั่นนี่โน่นแอดก็เดี๋ยวลงลงในไลน์กลุ่มเลย ก็สะดวกสบายทั้งสองฝ่ายเนาะค่ะเนาะเพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่อง ถ้าแอดบ่ว่างถ้าแอดว่างแอดก็บ่มีปัญหาเนาะค่ะเนาะแอดก็ฟ้าวลงให้คือจังมื้อนี้ล่ะ เอ่อสำหรับมื้อนี้นะคะตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศ ก็เข้ากะแตกกะปังสี่ศูนย์แปดหกแปดแปด แต่สำหรับของ อาจารย์เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าก็ไล่มาตั้งแต่สองห้า สองห้าศูนย์สอง แล้วก็มาสี่ศูนย์ แล้วก็มาสามห้า ได้ทุกน้อยนะคะพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ สำหรับมื้อนี้อาจารย์เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเพิ่นส่งมาให้ล่ะท่านผู้ชมค่ะเลขออกปุ๊บส่งปั๊บค่ะท่านผู้ชมค่ะขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หนึ่งเจ็ดเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าหลายๆที่ให้ตัวเลข แนวทางมา ให้แอดทุกมื้อทุกมื้อทุกแลงค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นเอามาให้ทุกแลงเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าเพิ่นส่งมาปุ๊บแอดจะส่งให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาได้นำไปคัดกรองเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ไปเมืองนำกันกับท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทาง มื้ออื่นวันที่สิบห้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งเป็นวันอาทิตย์สบายๆเฮามีเวลาว่างได้พิจารณาเนาะค่ะเนาะ ไปเมืองนำกันว่าตัวเลขแนวทางอาจารย์เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าสิเป็นตัวใดนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สามวิ่งสามวิ่งสี่วิ่งห้านะคะ ตัวเลขของเพิ่นก็สามเก้า สามสอง สามเจ็ด สามหนึ่ง สามแปด สี่สอง สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่เจ็ด หกสี่ หกแปด หกห้า หกสอง หกสามเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ก็บ่ได้ว่าเน้นตัวใดนะคะ อาจารย์บ่ได้ว่าเน้นตัวใดนะเดี๋ยวแอดมืออีกเทื่อนึงว่าอาจารย์จะเน้นบ่เนาะค่ะเนาะ อาจารย์ได้เน้นบ่ อาจารย์บ่ได้เน้นค่ะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์มีแต่เอ่อวงตัววิ่ง อาจารย์ให้วงตัววิ่งแค่นั้นคือเน้นเบิดสุดโตนะคะ เน้นตัววิ่งตัวลูดเบิดสุดโตแต่ว่าตัวเจาะ บ่ได้วงบอกว่าตัวใดเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นหยังเฮาก็พยายามจับใส่กับของอาจารย์ กับของพ่อพรม กับของ ของไผอีกที่เขามื้อนี้ของพ่อพรมของ เอฟ ซี ลูกพ่อแล่ เนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทาง ฮานอยมื้อนี้ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้นำไปพิจารณานำไปคัดกรองสำหรับท่านใดที่มีโชคมีชัยกับอาจารย์ เอ่อ เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าอยากแบ่งปันน้ำใจอยากเฮ็ดบุญนำกันค่ะ ธนาคารกรุงไทยกมสิบ เลขบัญชีกะ ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า เก้า สอง สี่ นายสมศักดิ์คมพิมายเนาะค่ะเนาะหรือใครอยากโทรไปเอ่อเอาตัวเลขนำอาจารย์พิเศษกะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม แปด หนึ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้คือการจะติดต่อการส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ ทางช่วงกะโทรหาอาจารย์ได้อาจารย์เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเพิ่นก็ให้ตัวเลขมาตลอดก็ขอกราบขอบพระคุณ ตัวเลขแนวทางจากอาจารย์ที่ เอ่อบ่หวือหวา กับบ่พลาดโอกาสคือเข้าเข้าเข้ามาเรื่อยๆตลอดนะคะ เข้าหมู่บ้านนี่ก็เข้าเดี๋ยวแอดให้มือว่าหมู่บ้านนี่เข้าตัวใด มื้อนี้นะเข้าสามน้อย หมู่บ้านก็เข้าสามน้อยแต่ว่าตัวเจาะเข้าน้อยเดียวเนาะค่ะเนาะตัวรูดนี่เข้าทั้งสามน้อยแต่ว่าตัวเจาะเข้าน้อยเดียวเอาบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชม มื้อก่อนนี่มื้อก่อนนี่เข้าเฉพาะกิจพิเศษปกติอุ้ยเข้าหลายอยู่เด้ พิเศษปกติอยู่แต่ว่าเข้าแต่ วี ไอ พี แค่นั้น นี่คือผลงานของอาจารย์เนาะค่ะเนาะ เอ่อมื้อวันที่สิบเอ็ดเข้า วี ไอ พี ปุ่นน่ะ วี ไอ พี เข้าอากลากอยู่กับท่านผู้ชมค่ะแล้วก็เข้าเข้าเฉพาะกิจเนาะค่ะเนาะ เข้า วี ไอ พี ก็เข้าเฉพาะกิจ เอ่อวันที่สิบวันที่สิบเข้าพิเศษเข้าเฉพาะกิจ เข้าพิเศษกับเฉพาะกิจค่ะท่านผู้ชมค่ะ คือเข้าทุกมื้อแต่ว่าสิหลายสิหน่อยแค่นั้นเองเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางฮานอยของเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าแอดก็ขอจบการนำเสนอไปเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะเป็นคลิปตัวเลขแนวทาง เอ่อของ อาจจะเป็นของพ่อพุ่มเพราะว่าจังน้อยอาจจะโทรหาพ่อพุ่มเนาะค่ะเนาะมันจะดึกโพด ค่ะขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชมขอบพระคุณสำหรับการแชร์ออกไป ให้ผู้อื่นได้มามีโชคมีลาภนำเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากมายที่ดูแลและ เอ่อ ส่งข้อความคิดเห็นมาบอกนั่นนี่โน่นให้แอดแอดพร้อมที่จะปรับปรุงและนำเสนอ เอ่อทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แอดตอบรับทุก ข้อความคิดเห็นที่ส่งมาเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ